สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเลิกงามยามดีอีกแล้วค่ะ
เอาคนไหนคะ
เราอยู่กันที่ร่มเกล้านะคะ มาส่งมอบรถนะคะ จะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวมาชมกันนะคะ แล้วต้องบอกก่อนว่าลูกค้าเรานะคะ
อืมหมายตำปกติเลย นั่นนั่น
ซื้อเป็นคันที่สองแล้วค่ะ ด้วยความไว้วางใจ
ขวด
เดี๋ยวเราจะมาฟังจากปากลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ
พี่มาดูได้เลยค่ะ
เดี๋ยวให้รถสไลด์มาได้เลยนะคะ
นั่น เอ็มมันคือออกมาน่ะ
นี่ ลูกค้าบางท่านอาจจะคุ้นเคยใน location นี้ เพราะว่าลูกค้าเคยออกรถไปหนึ่งคันแล้ว คันนี้ซื้อเป็นคันที่สองนะคะ นี่มาแล้ว คันนี้นะคะจะเป็นรุ่น Vellfire ค่ะเทอร์โบค่ะ เป็นรุ่น limited นะคะ มีที่ AEY ที่เดียวเลย เป็นรุ่น option top สุดเลยค่ะ เดี๋ยวให้สไลด์เอาลงเลยนะคะ เอาลงได้เลย เดี๋ยวเรามาพบกับท่านเจ้าของกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่ผอมค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ไทยรัฐค่ะ เป็นไงคะรถมาถึงที่แล้ว
เฮ้ย ดีใจมากเลยตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ขนาดเป็นคันที่สองตื่นเต้นอยู่เลย
ตื่นเต้นเพราะว่ารถใช้ดีมากค่ะ
ค่ะ
คันคันแรกก็ใช้ดี
ได้เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันนะคะว่าทำไมถึงเลือกตัดสินใจออกรถเป็นคันที่สองกับ
ได้ได้
AEY นะคะ นี่ เดี๋ยวให้ชมรถนิดนึง
รอนะเนี่ยรอรุ่นนี้เลย
สวยมาก และเป็นรุ่นท็อปสุดเลยค่ะ ออปชั่นแน่นมาก นี่ ใครเข้ามาไลค์เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แต่จริงๆแล้วคิดไม่ผิดเลยนะที่เลือกโชว์รูมคุณเอเนี่ย
ค่ะ <laughs> ทำไมคะพี่หมอม
เออบอกมีความรู้สึกว่าประทับใจมากตั้งแต่คันแรก
อ่าแล้ววันนี้ลูกค้าก็
อืม
turn รถคันเก่า
ใช่
แลกรถคันใหม่
ใช่
ราคารถคันเก่าเป็นไงคะ ดีไหมคะ confirm นิดนึง
เอาดีค่ะดีดีมากเลยเพราะว่ามันจับต้องได้นะเพราะว่าขนาดเราเป็นแค่ธุรกิจเล็กๆเนาะแต่สามารถแบบ
อือหือ
มันเป็นมันเป็นรถนำเข้ารถนอกอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราเข้าถึง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าโชว์รูมอื่นก็ก็ไม่รู้
<laughs> เราจะไม่พูดถึงคนอื่น
เราจะไม่พูดถึงเขา แต่ดีคุณเอเรียกตลอด
<laughs> ค่ะ มีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็จะมีคอยโทรหาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่โทรหาตลอด แล้วไปที่โชว์รูมบริการดีมาก
โอ้โห
โอ้โห
นี่ยืนยันจากลูกค้าเองเลย
ใช่ใช่ค่ะ ทุกอย่างแน่นมาก
ค่ะ
รถสวยสวยมากเลย
สวย อันนี้คะ ถือสองอันได้ปะ ติด
อันนี้เวลเวลไฟ
พื้นที่อาจจะแคบนิดนึงตัวนี้ Vellfire ค่ะ แรงกว่าคันเดิมที่พี่ป๋อมใช้
เท่าไหร่กี่แรงม้านะ
สองร้อยเจ็ดสิบเก้าแรงม้า
โอ้อันนั้นมันแค่ร้อย
ขับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง
ร้อยแปดสิบสองแรงม้าโหพี่เล็ก
ใช่
<laughs>
<laughs> เหยียบกันให้สนุกไปเลยค่ะ
แต่ไปต่างจังหวัดหรืออะไรดีมากเลยนะจะบอกว่าการนั่งหรือเราอยู่ในรถอะมันเหมือนเราอยู่ในบ้าน
อ่า อ่าฮะใช่เพราะอย่างที่บอกว่ามันมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคันนี้สิ่งอำนวยความสะดวกมากกว่าคันเดิมค่ะ
ใช่ แน่นกว่า ก็ไปดูมาเผินๆนั่นแหละแต่ว่ายังยังไม่รู้ว่าการใช้งานหรืออะไรเป็นยังไง
ได้เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวสอนวิธีการใช้ให้อีกทีค่ะ
ได้เลย โหเลขสวยมากเลยหกเจ็ดหนึ่งห้า
ว้าว <laughs> งวดนี้ต้องมาแล้วนะ
ต้องมาแล้ว ออกอันท่านั้นว่านั้นก็ถูกนะ
ใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าเฮงออกกับที่ เอ ว าย เฮงทุกคน
เฮงและปังมากเลยนะรถคันนี้หาเงินได้ โอ้ไม่ต้องพูดถึงนะพี่เล็กเนาะ
อย่าอย่าอย่าพูดจำนวนเงินเดี๋ยวเดี๋ยวสรรพากรเข้า
เข้าหนักแล้วตอนนี้ มันก็ไม่หนักหรอกว่ามันเอาที่ยอดจริงนั่นแหละ
ไปเหนือล่องใต้
อ่าไปมาหมดแล้ว
ไปมาหมดแล้วเพราะคันนี้เนี่ย
เดี๋ยวให้น้องเอารถจอดด้านในเนาะ
สามปี สามปีไหมสามปีนะ
สามปีสามปีกว่าค่ะ ด้านในเดี๋ยวให้จอดด้านในแล้วก็เดี๋ยวจะให้แนะนำธุรกิจด้วย
ได้เลยค่ะ
เผื่อแบบว่าแฟนเพจอยากแบบมีอาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบว่าอยากปังเหมือนพี่ป๋อมบ้าง
ได้ได้เลย อ่าตอนนี้เราขยายธุรกิจแล้วนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะมีโรงงานที่คลองเก้า
อ๋อปกติมีที่นี่ที่เดียว
อ่าปกติมีที่นี่ที่เดียวแต่ว่าเราจะมีสาขาประมาณ
อ่า
อ่าทั่วประเทศ
อันนี้ขายแฟรนไชส์ด้วยไหมคะ
แฟรนไชส์ไม่ได้ขายค่ะ
อ๋อก็คือรับของเราไป
เราเน้นตัวแทนจำหน่าย
อ๋อ
เชิญค่ะเข้าเข้าตรงนี้ได้เลยค่ะเข้าบ้านเราได้เลย
ได้ไหม เข้าบ้านเรา
ประกาศก็เข้าบ้านเราตรงนี้เลยค่ะจะสถานที่เราจะคับแคบหน่อยนะ
<laughs> ได้ไหม
ได้ไหม
ต้องเออใช่
อ่ะวนกลับ อันนี้คือสี
สีขาวมุก
อ๋อแต่ว่ามันมันมันคนละ
สีขาวมุกใช่ค่ะ
เหรอ แต่เหมือนอันนี้มันสวยกว่า
สวยกว่าเพราะมันใหม่กว่าไง
หรือว่ามันเป็นเวลไฟ
<laughs> ค่ะ
แต่เอาผ่านก็ใช้ดีนะเราแบบ
เปลี่ยนเปลี่ยนมั่ง ใช้เอาผ่ามาแล้ว
ใช่ ไม่เขาจะกลับเลยไม่เกี่ยว
เดี๋ยวจะให้น้องกลับมันมันมันกลับรถ ต้องต้องเข้าเนี่ยค่ะ แฟนเพจเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ วันนี้คุณเอ๋ไม่ได้มาส่งเองไปอยู่เอ่อขอนแก่นไปส่งมอบตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะกลับมาไม่ทัน
ถ้า จะบอกเลยว่าไม่มีบริษัทไหนหรอกที่เจ้าของเขามาส่งเอง
นี่
การันตีเลยถ้าอยากซื้อ
<laughs> การันตี ใช่ไหมคะ
ซื้อคุณเอ๋เลยเนาะ
ใช่ไหมคะ
เพราะว่ารถคันแรกคุณเอ๋ก็มาส่งแต่คันนี้คุณเอ๋ไม่ว่าง
<laughs> อ่าฮะ ใช่เลยสั่งส่งตัวแทนมา <laughs> แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงก็ต้องเจอกันอยู่แล้วค่ะ
ตัวแทนมา ใช่ใช่แต่คุณเอ๋ดีน่ารัก
ค่ะ พี่เอ๋
เป็นกันเองพี่เอ๋อยู่ใน
นั่งยิ้มอยู่ในไลฟ์แล้วมั้งคะ <laughs> ดูไลฟ์อยู่
ดูอยู่ไหม <laughs> แต่จริงนะไม่ได้ไม่ได้ยอหรืออะไรเพราะว่ามีเราก็ไม่อยากอะไรใครเนาะแต่ว่า
อืม
เราตัดสินใจซื้อที่คุณเอ๋นี่เพราะว่า เพราะคุณเอ๋บริการลูกค้าแบบเหมือนเราแบบเป็นครอบครัวเดียวกันนะนะเราเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็ไม่ได้มีเงินมากมายอะไรนะแต่คุณเอ๋บริการเหมือนอ่ะดาราเห็นไหมหลายๆคนยัง
อือหืออือหือใช่ อ่าใช่
ฉันก็อาจเป็นหนึ่งในนั้นอ่ะฉันเป็นหนึ่งในนั้น
<laughs>
ธุรกิจเล็กๆของเราใช่
บริการ อย่างที่บอกค่ะของพี่เอ๋จะเน้นเรื่องของการบริการนะคะเอ่อถ้ามีเวลาคิวว่างแกก็จะมาส่งทุกคัน
แล้วคุณเอ๋ทำกับข้าวอร่อยมาก
<laughs> อย่าลืมอุดหนุนน้ำซอสคุณเอ๋ด้วยค่ะ
โอ้ด้วยวันนั้นได้ไปอยู่
<laughs> นี่วันนี้ก็เอามาให้
เหรอ
วันนี้ก็เอามาให้
ทำกับข้าว
เดี๋ยวเอาไปลองทำอร่อยค่ะ อร่อยมาก
ซอสซอสไม่ต้องปรุงเลย
ใช่ไม่ต้องปรุง
วันนั้นเด็กน่าจะแกงทำพะโล้หรือเปล่า
อ๋อใช่
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยเดี๋ยวจะโฆษณาไปอีก
ได้ <laughs> อ๋อวันนั้นเอารถเข้าศูนย์
ใช่ใช่
มีโปรแถมน้ำน้ำซอส
มีโปร
เห็นไหมมีที่ไหนดีเห็นปะคะอ้อ
น้ำซอส ไปไป service รถก็ได้กินข้าวด้วย
ใช่ มีบริการข้าว
<laughs>
เออ
อร่อยเนาะพี่เล็กเนาะ
ก็จะมีทำกับข้าวไว้ให้
พี่เอทำกับข้าวอร่อยมากเอาไปกลับแล้วกลับมาตรงนี้
ระหว่างนี้เราแนะนำธุรกิจก่อนไหมคะ
อ๋อได้เลยค่ะอันนี้นะคะคือ
เพราะว่าน้องไปกับรถอยู่ค่ะ
ธุรกิจของเรานะคะเป็นน้ำส้มคั้นสด
ค่ะ
แท้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่าเรามีสวนส้มที่สุโขทัย
ค่ะ อือหือ
ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าในเพจคุณเอ๋นะคะ
ค่ะ
ถ้าแนะนำหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือติดต่อผ่านป๋อมได้เลยเรามีส่วนลดหรืออะไรให้ลูกค้าอยู่แล้วค่ะก็จะมีหลากหลายบรรจุภัณฑ์นะคะมีแปดขนาดแต่ประมาณสามสิบบรรจุภัณฑ์เลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ
ค่ะ
สามารถเลือกได้ ลูกค้าสามารถเลือกได้
สามารถเลือกได้ค่ะถ้าถ้าสมมติว่าลูกค้าอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ
อืม
มารับที่นี่ห้าสิบขวดขึ้นไปได้ราคาส่งค่ะ
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าอยากให้เราจัดส่งถ้าเป็นปริมณฑลหรืออะไรยังไงก็คือโทรมาคุยกับผมได้
แต่เอ่อการันตีเรื่องรสชาติว่าอร่อยค่ะเพราะว่าที่โชว์รูมเราก็เอาไว้รับรองลูกค้าเหมือนกัน
อร่อย ใช่ใช่ค่ะโชว์รูมสั่งตลอด
ค่ะ ใช่
เดี๋ยววันนี้มีให้กลับไปด้วย
อร่อยจริงๆ โอ้ยขอบคุณค่ะ
เหมือนเหมือนคุณเอ๋แถมน้ำซอสมาผมก็ให้น้ำส้มกลับไป
<laughs> แถมกลับ ค่ะติดต่อเบอร์โทรยังไงคะพี่บ๋อม
ค่ะ เบอร์โทรบอมเบอร์เดียวนะคะศูนย์ เก้า สอง สอง หก แปด สาม สาม สี่ หกนะคะ
ค่ะ
ติดต่อได้เลยนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงรับตลอด
อืมมีเพจหรืออะไรไหมคะ
มีเพจค่ะตัวกลมน้ำส้มคั้นสดนะคะขายอยู่สองเพจ
อ่าฮะ
ก็คือเพจมาดามบอมก็ขายนะคะมาดามบอมน้ำส้มคั้นสดก็ขายค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้ก็ขยายสาขาไปที่บางปลานะคะบางพีบางพีบางปลานะคะลูกค้า
อ่าฮะ
ฝั่งนู้นถ้าสนใจนะคะติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์โทรที่บอกให้ไว้นะ
ค่ะถ้าใครอยากมีอาชีพอยากมีรายได้เพิ่มเติมอยากมีอะไรได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยลอ่งทักกันเข้ามานะคะ
ใช ค่ะถ้าถ้ามาหน้าบ้านชิมฟรีได้เลยนะ
โอ้ แหมเห็นไหมเจ้าของใจดีมาก
ไม่น่าไม่น่ามีที่ไหน <laughs> ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เป็นแพ็กเกจใหม่
อ๋อไอเห็นเห็นบอกว่ามีแพ็กเกจตัวตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะสับปะรดพริกเกลือ
โอ้
เป็นน้ำใหม่ที่เราทำขึ้นมาเพราะว่าอันนี้เป็นช่วงเทศกาลหน้างานกฐินทำบุญลงทาน
อ๋อ อ๋อฮะอ๋อฮะ
อันนี้ส่งแก้วละสี่บาทเองนะคะ
อ๋อเหรอคะถูกมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ส่งแก้วละสี่บาท
สี่บาทแล้วเขาไปขายเท่าไหร่คะแบบนี้
สามสามแก้วยี่สิบบาท
โอ้ก็ได้กำไรเกือบครึ่งนะใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเน้นพวกทำบุญลงทานงานบุญแต่อันนี้จะเป็นแบรนด์ของมาดามแต่ว่ายังไม่เสร็จ
อ๋อ
ค่ะ เราเพิ่งออกมาใหม่ทดลองตลาด
แต่คุณภาพบอกเลยอร่อยมากเดี๋ยวเราไปไปที่รถกันนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่บอมเชิญเลยค่ะ
ว้าว
คันนี้เราจะมาเป็นทางการและกับการส่งมอบรถนะคะจิ๊บขอเป็นตัวแทนพี่เอ๋นะคะในการส่งมอบรถคันนี้เป็นคันที่สองแล้วนะคะก็ขอให้รถคันนี้นะคะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวนะคะเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาเต็มคันรถเลยนะคะ
ทางการ ค่ะ ค่ะ ค่ะสาธุค่ะให้พี่เล็กละกันพี่เล็กเป็นคนขับ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะอยากให้พี่บอมค่ะแนะนำแฟนเพจค่ะ ที่กำลังจะตัดสินใจค่ะให้มาใช้บริการที่
อ่ะ
เอ ว าย นิดนึงค่ะ
จะบอกเลยนะคะ ตัดสินใจเลยนะคะถ้าสมมติว่ายังไม่ซื้อที่ไหนซื้อที่ AEY เลยค่ะเพราะว่าบอมการันตีได้เลยผ่านมาสามปี
ค่ะ
ยังอยากจะออกรถที่นี่อยู่เหมือนเดิมไม่ไม่คิดที่จะออกโชว์รูมอื่นเพราะว่าการบริการของพี่เอนะคะดีมากเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
มันสามารถเข้าถึงได้อะคุณจิ๊บไม่รู้จะไม่รู้ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่า
ค่ะ คืออย่างที่บอกไม่ดีจริงไม่ออกเป็นคันที่สองเนาะ
ไม่ดีจริงไม่ออกเป็นคันที่สองนะคะอาจจะมีสามสี่นะคะขอให้
ค่ะ
กิจการรุ่งเรืองแล้วออกเป็น
ปังปังกว่านี้เดี๋ยว up level ขึ้นไปอีก
สามสี่ใช่
กิจการปังๆนะครับ
<laughs> ได้ค่ะ
รายได้จะออกเพิ่มขึ้น
ได้เลย
จะได้ออกอีกหนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมีแฟนเพจทักมาละ
ค่ะ
<laughs> ได้ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจิ๊บขออนุญาตแนะนำรถให้แฟนเพจได้ดูนิดนึงนะคะคันนี้นะคะจะเป็นตัวรุ่นนะคะ
ได้ ได้ค่ะ
Vellfire Turbo นะคะเป็นรุ่น Limited เลยนะคะมีที่ เอ ยู ไอ ที่เดียวนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องนะคะ สองจุดสี่ Turbo ค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้านะคะแล้วก็จะได้ในเรื่องของตัวชุดแต่งโครเมียมด้านหน้า
เอาโฟมออกหรือยัง เอาโฟมในรถออก
สวยๆแบบนี้เลยนะคะ
โฟม ของเรา
แล้วก็
นี่ไปเอาออก
ตรงนี้ แม็กนะคะ
หื
จะเป็นขอบ สิบเก้า นิ้วค่ะ แล้วก็ภายใน
อู้
ภายในนะคะก็จะได้หน้าจอเป็นเอ่อ touch screen นะคะแล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction แล้วแล้วก็มีกระจก inner mirror นะคะ เกียร์เราได้เป็นเกียร์ไฟฟ้าด้วย นี่นะคะ แถวสองนี่แบบว่า option แน่นมากนะคะเอ่อตัวนี้จะได้ในเรื่องของตัวเบาะนวดด้วยนะคะ แล้วก็มีจอยสติ๊กสามารถปรับในเรื่องของตัวเบาะนวดนะคะ เครื่องเสียงแล้วก็ตัวไฟแล้วก็ระบบแอร์ทั้งหมดนะคะ ปรับได้จากตัวหน้าจอตรงนี้เลย แล้วก็ด้านบนก็จะมีตัวเอ่อ twin moonroof นะคะ ด้วย
อันนี้เหรอ
แล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ เราแถมในเรื่องของเครื่องเสียง เจ บี แอล ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ไปดูด้านหลัง
มีเครื่องเสียง
เครื่องเสียง เจ บี แอล อันนี้พี่เอ๋แถมให้นะคะ มูลค่า สามแสนเก้าหมื่น นะคะ
โอ
แล้วก็เอ่อได้โครเมียมด้านล่างนะคะ
้
แล้วก็เป็นตัวปรับเบาะตรงนี้เป็น option เพิ่มนะคะ ปรับเบาะแถวที่สองเวลาที่เราจะยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ต้องไปเลื่อน
แต่อันนี้ก็เพิ่มใช่ไหม
ตัวเพิ่มใช่คุณเอ๋ติดตั้งเพิ่มให้
เพราะว่าอันเดิมเรา เรา
ใช่ค่ะ
เราเปิดแล้วเราขึ้นเอง
ใช่
อ๋อ แต่อันนี้คือมันกดแล้วก็ขึ้นเลย
ขึ้นเลย เป็นออโต้ค่ะ เปิดจากด้านข้างได้เลย นี่ค่ะ
อ๋อเปิดจากด้านข้าง
เดี๋ยวเราไปจบคลิป ที่หน้ารถนิดนึงนะคะ เราก็จะบอกแคมเปญดีๆให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ตอนนี้นะคะ Alphard Vellfire นะคะ มีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะสำหรับลูกค้า วันนี้วันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะเอ่ออย่างรุ่น Alphard ดาวเริ่มต้น หกแสนเก้าหมื่น แถมฟรีเลยนะคะ ประกันภัยชั้นหนึ่ง แล้วถ้าอยากได้สวยๆ แบบนี้นะคะ Vellfire นะคะ ดาว เก้าแสนเก้าหมื่น นะคะ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งเช่นกันนะคะ แล้วก็ฟรีสไลด์ส่งมอบถึงบ้านด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ อยากขับรถสวยๆ แบบนี้และอยากได้บริการดีๆ แบบนี้นะคะ ทักกันเข้ามาที่ เอ อี วาย นะคะ ทักกันที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ค่ะ แล้วก็เบอร์อีกเบอร์นะคะ จะเป็น ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 นะคะ หรือ Line at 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 aey auto ค่ะ ทักกันเข้ามาได้ค่ะ มีรถพร้อมส่งมอบนะคะ ให้ถึงบ้านเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่บ๋อมมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายนะคะ